วันนี้นะครับมาแบบเร่งด่วนนะขอให้รัฐบาลนะครับแบบชั่วโมงเร่งรีบใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ นะครับรัฐบาลที่จะออกในวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับชุด เด้งบนล่างนะครับ มาแบบไม่ได้บอกใครเดี๋ยวขอแชร์นิดหนึ่งนะครับทุกคน แชร์ให้ เพื่อนๆนะครับได้ดู ได้เห็นด้วยนะครับนะ จะได้ว่าไม่เห็นนะครับ จะจะไม่รู้ว่าจะจะ ระบบมันมีปัญหานะครับ ไม่รู้จะแชร์ไปเพจที่มันมีปัญหาได้ไหมนะขอแชร์นิดหนึ่งนะครับเดี๋ยว อ่ะ พร้อมชมนะครับรัฐบาลนะครับประจำงวดวันที่หนึ่ง นะมิถุนายนหกห้ากับผมกรกาฬสินธุ์นะครับจาก เป๊ะๆบนล่างนะครับงวดนี้ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะบอกนะครับว่าตัวไหน อีก <laughs> อ่ะ ศูนย์ยังมีอีกนะครับอ่ะแคปไว้นะครับหรือแชร์ไว้ดูเดี๋ยวอาจารย์จะบอกว่า ตัวเด่น ตัวเด่นสำหรับซื้อลอตเตอรี่ เห็นไหม เห็นชัดไหมเอ่ย เห็นชัดไหมชัดเนาะ นะครับฟังชัดๆนะครับฟังชัดๆ เดี๋ยวฟังจากปาก ใครชอบตัวไหนก็แล้วแต่นะครับส่วนหาซื้อลอตเตอรี่ ตัวไหนที่มีสาม แต่อาจารย์ยังไม่บอกนะเพราะสามมันมีสี่หาง นะครับ เด่น ล่างคือสาม อันนั้นคือแนวทางลอตเตอรี่นะครับ นะครับแนวทางลอตเตอรี่ นะครับ เดี๋ยวรอดูใบฟ้าวันอาทิตย์อีกทีหนึ่งนะครับจะได้ภาพออก มันจะน้อยลงเพราะใบฟ้ามันก็จะมี สามหางนะอันนี้สี่แต่ว่าอันนี้มันจะคุมกว่านะครับคุมกว่าใบฟ้าเพราะว่าชุดนี้มันแตกบนล่างแต่ ชุดใบฟ้ามันแตกล่าง อันนี้จะคุมนะครับมันจะคุมเพราะว่า หลักหน่วยเนี่ยนะอาจารย์เอามาหมดทุกสูตรมาใส่กัน มันไม่พลาดนะครับแต่หลักสิบ มันชัวร์ฟันไปแล้วเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับ บนฟันไปหนึ่งมันก็มานะ แล้วก็ล่าง นะฟันไปศูนย์มันก็มานะครับแล้วก็มาผูกกับหกนะครับเพราะนั้น ภายในสี่ตัวนี้นะครับแม้แต่อาจารย์ก็ยังจะซื้อหมดเลยนะครับลอตเตอรี่นะ ซื้อไว้นะครับ ซื้อไว้นะพอ พอ พอมองออกเนาะ นะฟังจากปากเดี๋ยวพอออกแล้วนะครับเพราะนั้นใครที่ดูไลฟ์สดจะ ดูออก ถ้านะเขาเปิด แล้วก็ไปเล่น ล่างหนักล่าง กันบนล่างหนึ่งเราได้ได้ลอตเตอรี่แล้วถูกไหมครับแล้วก็ไปเล่นบนนิด ไอ้ส่วนบนแล้วก็เป็นหนักบนจัดหนักแล้วก็กันล่างนิดนะวิธีเล่นเล่นอย่างนี้ครับไม่เสีย เราเล่นตามกำลังของเรานะครับนะมีเท่าไหร่ก็บริหารมันมันจะเล่นง่าย นะพอพอมองออกเนาะ เดี๋ยวแบบไหนอย่างไรเดี๋ยววันอาทิตย์อาจารย์จะเอาลอตเตอรี่มาโชว์ให้ดูนะครับวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสองนะครับเก้าโมงในเพจนี้เดี๋ยวอาจารย์จะให้ดูใบฟ้าเดี๋ยวจะอาจารย์ซื้อลอตเตอรี่ตัวตามนี้เนาะ นะครับ อ่ะอาจารย์ซื้อลอตเตอรี่ตัวไหนนะครับประมาณนี้นะทุกคน เห็นหมดแล้วเนาะ นะ นะครับนะเล่นตามอาจารย์นะ อาจารย์ได้ทุกคนก็ได้นะครับ อาจารย์ได้ทุกคนก็ได้ นะครับ นะบางคนก็ว่าเห็นอยู่เห็นอยู่ไม่ได้ซื้อนั่นก็คือโชคไม่มีนะครับเราไม่มีโชคก็อาศัยใบบุญ ของคนที่มีโชค ถ้าเราตามใจเราทั้งที่เราไม่มีโชค มันก็ไม่ถูกถ้าจะตามใจตัวเองนะครับวิธีจะให้ถูก เล่นกับคนอื่นน้อย นะเราไม่เชื่อเล่นน้อยก่อนเราไม่ตามใจของเราเราชอบตัวไหนเราไม่จัดของเราอย่างนั้นจะถูกอาจจะถูกน้อยกับเพื่อนกับผู้ที่ให้อย่างนั้นได้มีโชคเพราะนั้นเสริมโชคนะครับในวันอาทิตย์มันเป็นวันโกน วันจันทร์เป็นวันพระ เป็นเสริมโชคทำบุญ กรวดน้ำถวายสังฆทานต้อนรับโชคนะครับขอเอาเนาะประมาณนี้นะครับทุกคนขอทุกคนโชคดีนะครับวันอาทิตย์ เก้าโมงเช้านะครับ ใครอยากดูใบฟ้านะครับไลฟ์ให้อย่างเดียวนะครับ จะไม่ได้มาเทียบเคียงกับชุดเด้งๆนี้นะครับว่าตัวไหนถ้าใบฟ้ามันก็กระชับนะครับน้อย